ผมขอโทษครับ ขอโทษคุณพูดง่ายๆขอโทษแต่ว่าขอโทษมึงไงดิมึงไงดิรถตามหลังมาสี่คันนี่รถตุกมันรถตุกปั๊มรถตุกพื้นมึงไปเลือกจนรถเก๋งมันนี่ไม่ความหรือ มึงไม่มึงต้องจนรถกันอื่นเลย คือคนเรานี่ก้นเราปลื้มแบบก้นเราปลื้มนึ่งไปข้างหลังไปข้างหลังน้องอย่าไปพูด สั่งมาแล้วกินในมดนาน สั่งแล้วกินในมดไอ้สันดานมึงเจ๋งไหมเด็กคนนี้มันนั่นเบะทำแกล้งเจิ้นดุดตีนเองพอเจ้าเจ้าได้นะแม่เผื่อนปลัก ผมไม่ได้เจตนาลุงไม่ได้เจตนาลุงเลยจนเลย ก็มันไม่เห็นนะไม่เห็นนะเพื่อจนโต๊ะ ก็โตแล้วกับนะคุณเรื่องอะไรมึงไงบ้าง กูบอกไงบ้างนี่เรื่องอะไรมึงอ่ะ เอาอย่างนี้นายอะไรนะผมชื่อพันสิงห์ครับน้องพี่คมสัน อ๋อเมื่อกี้เองไม่ได้เจตนา ผมไม่ได้เจตนา อะไรเป็นเครื่องยืนยันได้ว่าไม่ได้เจตนาล่ะ ก็ผมด้วยคำพูดครับคำพูดเมื่อไหร่มันก็หมดได้คุณไปชนสาวไหนนางใดคุณก็บอกไม่เจตนาขอโทษขอโทษตรงนี้เอาไงดีนะพี่ทองกราบ เตาเลย กราบเตาบนแสดงความบริสุทธิ์ ไอ้ใส่แบบกันก้อนี่ ไก่ช่างไอ้ ไอ้หลังไอ้ก็ที่แม่ไอ้กูแต่ตายโอ้ไอ้ที่จัดแม่จัดใหญ่ ใหญ่ ไอ้แต่หนุ่ยไอ้แต่คุยไอ้ ปัดพลื้เดี๋ยวไอ้ไม่ได้ไอ้ตะกับไอ้ตะ แปลกันเป็นที่มันเคยชนกันว่าที่หลังจำได้ว่าทองไอ้สีหัวชนมันแพ้สีเค สีเคมันแพ้สีนกหังไอ้บ้าวกูแลกามหรุนแล้วนั่นเนี่ยไปยกมาได้ จะกราบไม่กราบพูดคำเดียวตรงนี้ถ้าไม่กราบเดี๋ยวพี่ทองไปบอกพ่อ บอกพี่บากองบอกไอ้พันสิงห์มันลวนลามฉัน ครับครับ ไหวพระนามกูเราอย่างไหวเดี๋ยวลึกยืนไม่ถึงไหว ครับ โลหนึ่ง แต่ตายเจ็ดปลากว่าที่ปล้อง งานแน่งมันนานนะ ถ้ามันตรงอะไรเพื่อน จ่ายเจ็ดกว่าที่ปล้องมันปนาน มันเกินไปจะมึงไอ้มึงเอาเต่าได้ลุงไม่ดูเด็กแต่เบื่อเบา เต่าได้ลุงไม่จ่ายตายออกว่าอย่าแวดอ๋อไอ้นู่นตะกัน ถ้ากูเล่ปั่นกระเทศนักว่าวเร็วเหลา กราบจังสิกราบ กราบนะครับลุงนุ้ยกราบพระคุณป้านี่อย่าไปยุ่งเลยเราการตุ้นพอเด็กโทษใจครับครับครับ ผมนายบรรสิงห์ครับผมไม่อยากจะมีเรื่องมีราวผมกำลังรีบด่วนจะไปรับแม่เข้าสู่นครหลวง มีปัญหากับเรื่องแหวนเรื่องอะไรผมก็ไม่รู้แต่ในเมื่อผมไม่ได้เจตนาจะชนคุณหนึ่งหรือไทย แต่คุณหาว่าผมเจตนาความเป็นลูกผู้ชายแม่บอกว่าผู้หญิงก็คือแม่ ผมจะขอกราบเพื่อขอโทษติดเท้าของคุณแต่นี่คือการหมิ่นเกียรติของลูกผู้ชาย ผมนายบรรสิงห์ ขอกราบลงที่ไม่ต้องกราบ ไม่ต้อง ลุงเท่งไม่ต้องกราบไม่ต้องกราบ คนเรานี่ถ้าว่าสร้างคุณงามความดีอยู่ในคุณธรรมแล้ว เชื่อต้องเชื่อเชื่อลุง นี่แต่เดียวกราบเจ้าว่ากราบแล้วไม่พอมันในหลอดก้าเลียรังไข่มันหลาหรือไม่ตายโหง เกินไปแล้ว ตอนลุงผมไม่กราบครับ ไม่กราบใหญ่ไปอยู่ตรงนี้ ไม่กราบเองก็ไม่ต้องไปเอ้าผมรีบจะกลับบ้านก็กราบฉันก่อนดิแต่ไม่ไหวไอ้เจ๋งไอ้แม่ไอ้ ถึงเราเดินย่ำไม่ดีมาแล้วเด็กเจ้า วันนี้วันเจ้ามาว่าเจ้าจุนนึงอย่าปึงจอนนะร้านร้อนนะไปร้านใจวิปลดสัตว์เตียยามหยัดแม่น่ะเลย ผมไปตามานนะเมื่อนไปไม่ได้กากบาทตัวปรีว่าป่านี้อูอยู่ไทยก็ไม่ไป ก็ตัดยางจ้องจูนปูนป้นวะไปไม่ได้โต๊ะรถยนต์โต๊ะมอเตอร์ไซค์ ตะก้ายยางแต่ใจยามน้อยได้โย อันนั้นมันโลเหยียบซ้ำยืนพื้นอยู่แล้ว ไม่ตกลามันไป ต้นตาตาละนะเดินไปนะ ใจเดินใหญ่ไปใหญ่ไป อยู่ใช่โอ้กันแรกเริ่มแรกหันเลย รู้แล้วกูเกิดกดวัดเจ้าวันเตียง ว่าแหลนเปียงเปียงเปียงแหลบตามตีนู่นตกกูหลอกก็จากแหม่ บอกว่าแหลบตามตีป้าบึ้มนู่นแต่จากก้อยเลยลงเล่แหม่มเคเลยกับวันนั้น จะกราบไม่กราบนายบรรสิงห์ก็ผมจะกราบแต่ลุงไม่กราบขอโทษไปไม่ได้ มันหาเรื่องกันชัดๆแต่มึงจนไอ้ตุ้งมันติดแต่ติดได้เติบ ให้เจ๋งกับป้าป้า อย่าทำแดกแต่กับร่างกันกว่าป้าเดี๋ยวติดกันตายโอ้งจริงแหละ กูไม่พูดกับร่างกันนู่นก่อนนั้นไม่ใจเรื่องไอ้ไรมาโลกก้อยไม่หลักหัวมาแล้วกูหลักต่อติดกัน มาจับได้แต่กูอย่างนู้นพอดูหลักวันละมากินเรื่น ก็เติบมาเติบเราพอดึงกูหลักต่อจูงออกเดินนี่นายมา กูว่ากูเอาไปให้รับก็ไม่เชื่อ ผมขอโทษนะครับหนึ่งฤทัยไปไม่ได้ มึงเดินแบบนี้มึงจนไหนโอ้ไปตั้งทีเดียว ผมจะกลับบ้านไปไม่ได้เข้าใจไหมเข้าใจไหมไปไม่ได้ ขอด้วย ใหญ่ไป โอ้ย ลุงครับ มันหยิกครับจูบกระมังเลยมูกัน ไอ้บ้า อย่าว่างยิงจูบยิงกอด เล็กเลยนะครับนี่ โอ้ยลุงเท่งครับลุงเท่งครับมันควรครับจูงกันไป ไอ้บ้าปล่อยสิ ก็คุณกอดผมแล้วใครปล่อยใครกันแน่อย่าว่าง โอ้ยลุงเท่งมันกัดถอดเสื้อเนี่ยอย่าถอดเสื้อ อย่าว่าง ยิงตอดยิงกอดเอาเบลอไว้เอาลูกเอา เอาลูกเอา เงานี่หมดทุกสิ่งทุกอย่างมาเป็นสามีของนางนง ต่อหน้าสาวงาม แล้วนี่ลุงบอกนี่กอดหน้าตองนี่ดงยากา จนล้านเกิดตาม เนื้อก้าวก้าวแก้มนุ่นนุ่น มันยับยังมีตันหลังจากนั้น เป็นสามี นี่จะคิดอย่างไร ลุงเท่ง เธอ ผมเป็นสามีเธอซะแล้ว โอ้โหลุงไม่ได้สั่ง ปักสั่งก็ยืนปืนก้าวก้อยก็มากินกันเอง ไม่รู้คลิปจะคนกางเกงครับ ทำไง โนระเอยอะไรโนระเอยอะไรนี่อ้าวผมจะไปหาแม่ หน้าแม่ปลื้อเร็วนี่หนีไปไหนไป นี่มารู้ไหมเอ้า ไม่มีเรื่องไรนี่เรา หยิกก็ไม่หยิกจูงก็ไม่จูงแลก็เจ้าว่าลักกำกิดเตากันแล้ว บอกต้องกันนะว่าแกว่าผมไม่ได้เก๊กได้ไร ครับอย่าจำตัวนะ พี่ทองช่วยด้วย พี่ทอง พี่ทองค่ะ มันสิง พี่แก้วจะไม่ไปแล้วเมืองหลวงจะไปบอกพ่อ บอกเลย มันสิงอ่ะ ทำไม่ดีไม่ได้ พี่แก้วเป็นพยานด้วยนะ เป็นพยานผู้บอกมึงกอดมันเอง มาไม่ครอบก็แย่งมือก็ปลาก็มันหับไปเลย พี่ทองไม่เห็นช่วยช่วยปื้มมันเอาควันปลอมมารู้จุดปนไหนอยู่ นี่แหละคนเราปั่นจริงมันดีอยู่เด็กดี ไม่ให้ไปกอดแต่นั้นได้เรื่อง จะไปบอกพ่อจับมันใส่คุกได้คุกได้คุกเลย แล้วใหญ่ อะไรอะอะไรนู้เตือนอะไรไม่เอาเลยเอา ปานดังตองเลย ไปบอกแม่จันวิจารณ์มันไปขอแต่งงานจ้ะ ไปนะ แต่เพื่อแล้วไปปั่นจริงเออจันก็โตด เมื่อเราไปกอดไม่เองนี่ไปบอกจันเจ้าว่าเจ้าแกต้องตามเหตุการณ์เกิดขึ้นมันปลื้อ ทางบอกว่ามึงกอดมันกอดมันเนี่ยมึงกอบนิ้วมันกอบนิ้วกับมันตอดเสื้อแล้วมันเจ็บบอกมันเจ็บบอกตอดเสื้อแต่มึงกอดเลยกอดเลยกันมันกอดกันบอกกอดกัน กูรู้ได้ยังไงเดี๋ยวกูแล่อยู่รอดไอ้บ้า บ้าปลือไม่เบื่อเปื่อนจ้าได้นอนเนี่ย มาจีมาเป็นแฟนพี่มาจีแม่มาเร็วเร็วไวไว ควันปลอมอยู่ในท้องจ่ารู้แม่นนาควันปลอมมันหลุดออกจังใดเห็นใจบักต้องนักหนาและจีและจีและจีไอ้ต้องคันนี้มึงต้องลำบากยากลำบนเกิดเป็นคนดับเด่นแล้วมันจริงจีว่าจะทำยังไงนะน้องไม่ได้คิด ตายตายจะกริดไม่ตัน เหมือนก็ไม่ได้ข่าวเลยไป หนึ่งหน้าต่ำ เนี่ยดองไม่ได้ ไม่ได้ตามว่าจริงอ่ะเลยตายห้องแหม่ม ไม่ต้องตามจริงอย่างไรฮะอย่าดองแหม่แล้วก็แล้วแต่ตามนี่ก็ไปนะอย่าตามก็ได้ไปกันแล้วกัน ว่ากัน